มีทีมไหนบ้าง ทำเนียบแชมป์ในประวัติศาสตร์ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เตรียมเปิดฉากอย่างเป็นทางการในสุดสัปดาห์นี้ โดยครั้งนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจำนวนทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจากเดิม ยี่สิบสี่ ทีมเพิ่มมาเป็น สามสิบสอง ทีม และกระจายแข่งขันกัน สี่ จังหวัดใหญ่ในประเทศไทยประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร ก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์เราไปดูทำเนียบแชมป์โลกที่ผ่านมากัน ซึ่งสหภาพโซเวียตครองความเป็นหนึ่งในช่วงยุคแรกกวาดแชมป์ไปได้มากที่สุดถึง ห้า สมัยขณะที่ญี่ปุ่นและคิวบาคว้าแชมป์โลก สาม สมัยเท่ากัน ทำเนียบแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คิวบา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิวบา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คิวบา ปี สองพันสอง อิตาลี ปี สองพันหก รัสเซีย ปี สองพันสิบ รัสเซีย ปี สองพันสิบสี่ สหรัฐอเมริกา ปี สองพันสิบแปด เซอร์เบีย ปี สองพันยี่สิบสอง เซอร์เบีย